และ Key Takeaway ครับที่เราจะบอกนักลงทุนสัปดาห์นี้คืออะไรบ้างครับพี่มิกครับ
ครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับว่ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันหยุดยาวนะครับ สัปดาห์นี้เองเนี่ยเราต้องบอกว่าอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญน้อยกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่ค่อนข้างมาก นะครับโดย เรามองว่า วีคนี้เนี่ย ความผันผวนตลาดอาจคงอยู่แต่มันมีแนวโน้มที่จะเริ่มลดลง นะครับซึ่งในประเด็นแรกที่เราต้องจับต้องจับตามองก็คือในเรื่องของท่าทีของรัฐบาลอังกฤษเหมือนที่เราเรียนไปนะครับว่าจริงๆแล้วต้องเรียนกับทุกท่านเลยว่า ความผันผวนของตลาดในช่วงที่ผ่านมาสามสัปดาห์เลยเนี่ย เมนหลักมันมาจากท่าทีของรัฐบาลอังกฤษนะครับอาจจะไม่ได้มาจากทางเฟดมากสักเท่าไหร่ตามที่ออกข่าวกันตามในสื่อต่างๆนะครับซึ่งรัฐบาลอังกฤษทำอะไรและส่งผลให้ตลาดผันผวนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามี solution ให้อย่างละเอียดเลยในช่วงถัดไปนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ให้เรามองมองในภาพรวมนะเรามองว่าตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นนะครับอันนี้มาจากหนึ่งท่าทีของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยน่าจะมีความไม่แน่นอนลดลง นะครับประกอบกับ ปัจจัยสำคัญอีกอย่างก็คือในเรื่องของตัวเลข การประกาศผล earnings ของบริษัทที่สำคัญนะครับซึ่งในสัปดาห์แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วว่ามีมีการประกาศ earnings ของกลุ่มแบงก์และโดยรวมเนี่ยยังออกมาดีอีกด้วย นะครับซึ่งการที่หุ้นกลุ่มแบงก์มี earnings ออกมาดีเองเนี่ยมันส่งผลให้คนมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ นะครับดังนั้นในสัปดาห์สัปดาห์นี้เนี่ย จะมีการประกาศของ earnings กลุ่มอื่นโดยเฉพาะสองในเจ็ดของกลุ่ม แฟง เอ็ม ที ของเราก็คือ Netflix และก็ Tesla เนี่ยซึ่งเราต้องมาจับตามองว่า แบงก์ดีแล้วและ tech จะเป็นอย่างไรถ้า tech ยังดีเหมือนแบงก์เนี่ยรับรองได้ว่าอาจจะเป็นอีก หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะฟื้นตัวและขึ้นไปไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นประเด็นสำคัญอื่นๆนะที่เราต้องจับตามองก็อย่างเช่นเรื่องของความคืบหน้าในการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนซึ่งตอนนี้เขาเป็นการประชุมปิดแต่เราเราเองก็ยังคงได้ข่าวมาคร่าวๆว่ามาตรการซีโร่โควิดยังคงอยู่นะแล้วก็ท่าทีที่ของจีนเขายังแข็งกร้าวกว่าไต้หวันอยู่ซึ่ง
อืม อืม
รายละเอียดจะมีอะไรแต่เนี่ยเดี๋ยวคุณภูจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ
อืม
แล้วก็ประเด็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของที่ว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ย จะกลับเข้ามาแทรกแซงค่าเงินเยนอีกหรือไม่หลังจากที่เงินเยนครั้งที่แล้วเนี่ยเข้าไปแล้วทีหนึ่งแต่เอาไม่อยู่ นะครับ
อืม
แล้วก็อีกประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัวพวกตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญซึ่งยังคงอยู่ในฝั่งของสหรัฐและก็จีนซึ่งจะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลข
ครับ อืม
Industrial Production ในวันนี้รวมทั้งตัวเลขในเรื่องของการดำเนินนโยบาย ทางการเงินของทางธนาคารกลางจีนซึ่งอาจจะมีการประกาศออกมาในวันพฤหัสนี้นะครับซึ่งเราเองก็ต้องติดตามต่อไปว่าถ้าตัวเลขมันออกมา
อืม
ผมว่าถ้าเกิดออกมาแบบไม่ต้องดีมากอ่ะเหมือนที่คุณต้นพูด week แล้วว่าเป็น bad news is a good news
ครับ
นะครับคือถ้าเลขออกมาไม่ดีมากก็อาจจะช่วยให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ย อาจจะเป็นปัจจัยเสริมให้ตลาดหุ้นมีการฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
โอเค
ท่านใดที่รับความเสี่ยงได้ก็ยังคงทยอยสะสมกองทุนแนะนำของเราต่อไปได้ ซึ่งมีกองทุนอะไรบ้างเดี๋ยวคุณต้นมาโอเวอร์วิวให้ฟังนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่มิกครับแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยถึงเวลาประกาศแล้วอาจจะไม่ประกาศก็ได้นะเหมือน จี ดี พี จีนไตรมาสสามที่เขาบอกว่าขอเลื่อนไปก่อน
อ๋อใช่ครับ ขอเลื่อนไปก่อนพอดีอาจจะกำลังแบบสร้างตัวเลขอยู่เนี่ยไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม อ่า
ครับ
<laughs> โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่มิกครับสำหรับกองทุนเซ็ตกองทุนที่เราแนะนำประจำสัปดาห์จริงๆแล้วน่าจะยังเป็นเซตเดิมนะครับสำหรับตัว Core Portfolio ครับเรายังคงแนะนำตัว ttb Smart Port นะครับสามารถทยอยลงทุนสะสมได้ต่อเนื่องครับมีห้าพอร์ตห้าโมเดลให้คุณเลือกด้วยกันตามระดับความเสี่ยงที่ทุกท่านรับได้นะครับ ส่วนตัว Satellite Portfolio นะครับ เค ที Finance ครับ ที เอ็ม บี เอส Chill นะครับ Chill เริ่มกลับมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะถัวหรือเริ่มทยอยสะสมเพิ่มตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่น่าจะเริ่มทยอยได้นะครับ ส่วนตัว ที เอ็ม บี Japan Active Equity ครับญี่ปุ่นกลับมาเปิดเมืองเห็น Disney แลนด์คนล้นเลยทีเดียวครับถ้าเกิดถ้าเกิดใครมองว่าจังหวะอยากลงทุนในญี่ปุ่นตอนนี้ก็เป็นจังหวะในการทยอยสะสมเช่นเดียวกันนะครับ อี เอส ยู เอส Tech ครับ ที เอ็ม บี ยู เอส Blue Chip ที เอ็ม บี India Active Equity เค ที ASEAN อี เอส Indonesia ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมได้ทั้งสิ้นนะครับมา part ของตราสารหนี้ครับ ที เอ็ม บี จี เอฟ หรือ Global Bond นะครับตอนนี้ yield ของพันธบัตรรัฐบาลสิบปีของสหรัฐกลับมาแตะสี่อีกแล้วนะครับซึ่งเป็นจังหวะในการสะสมพวกกองทุนตราสารหนี้ที่มี duration ยาวๆนะครับเพราะฉะนั้น ที เอ็ม บี จี เอฟ สะสมได้นะครับส่วนกองทุนที่เหลือครับ เค ที ซี เอส Bond นะครับ ที เอ็ม บี อี เอส จี เอส Bond แล้วก็ ที เอ็ม บี จี Income ก็เป็นจังหวะทยอยสะสมได้เช่นกันนะครับยามที่ bond yield พุ่งขึ้นสูงถึงระดับแตะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสุดท้ายครับมองให้เป็น Satellite Port และเป็นธีมในอนาคตนะครับก็คือตัวกองทุน ยู อี วี ครับสามารถลงทุนสะสมระยะยาวได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับเป็นกองทุนพักเงินครับเช่นเคยครับ ที บี ที เอส ดี Plus นะครับทยอยขายทำกำไรถ้าใครมีกำไรแล้วนะครับก็คือตัว เค ที Energy นะครับถือครอง ที บี เอส จี Core นะครับ T Premium Brand เอส บี ยู เอส เอ เอ ที เอส จี Tech นะครับ วัน ยู จี จี แล้วก็ ที เอส จี Green ยังคงให้ถือครองอยู่นะครับ G Green วันนี้น่าจะกลับมา rebound นะครับเราเห็น part ของตลาดหุ้นยุโรปเริ่มกลับมา rebound แล้วนะครับแล้วก็เห็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของ G Green เนี่ยก็กลับมา rebound แล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ใครที่ถือไว้ถือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย เด้งแล้วค่อยขายหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกครับ ที บี พี ไอ พี เอฟ นะครับ Principal iProp ที บี Gold นะครับยังคงให้ถือทั้งสิ้นนะครับส่วนตัวที่ยังให้ชะลอการลงทุนครับเช่นเคยครับยังเป็นหุ้นจีนครับหรือหุ้นที่หรือกองทุนที่มีสัดส่วนลงทุนในหุ้นจีนเยอะนะครับอย่าง ที บี อี เอส China A ที บี คอฟ ยู ซี ไอ ที บี เอ จี แอล เอฟ นะครับ อันนี้ก็คือเซตกองทุนที่เราแนะนำนะครับพักเงินขายถือและชะลอการลงทุนประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น